เอาใจช่วยทุกๆคนทุกฝ่ายค่ะ พวกเราชาวแฟนคลับต้องร่วมกันส่งพลังบวกนะคะ ช่วยกันอธิษฐานจิต ขอให้ภารกิจนี้ได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีค่ะ คลิปนี้ทางแอดก็มีความดีใจมากเลยนะคะ เพราะได้เห็นสัญญาณดีๆหลายๆอย่างได้เกิดขึ้น นี่คงจะหมายถึงนิมิตหมายอันดี ที่พวกเราน่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ สุดยอดไปเลยนะพวกเรา พวกเราต้องมาเอาใจช่วย และเตรียมตัวต้อนรับน้องใบบัวและใบบุญกลับบ้านกันสักที และตอนนี้นะเธอ ฉันได้เห็นนิมิตหมาย ที่บ่งบอกว่าจะเป็นลางดีนะ เกี่ยวกับสิ่งนี้ที่พ่อได้ทำไป ลองมาฟังดู อย่างแรกเลยคุณพ่อเขาเดินทางไปยังนครหลวงเวียงจันทร์นะ แล้วก็พูดถึงเรื่องคิดถึงลูก ใบบัวและใบบุญนะ แต่คุณพ่อไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มาก แม้กระทั่งชื่อน้อง บอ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 ยังต้องลงเป็นอักษรย่อนะเธอ ในวิดีโอคลิปที่พ่อเพิ่งอัปโหลดมา นั่นนะสินะ ความทุกข์ของพ่อความคิดถึงของพ่อมันคงอัดอั้นอยู่เต็มอก พ่อไม่สามารถพูดอะไรได้มาก แฟนคลับอย่างพวกเราก็จะต้องช่วยพ่อกันให้ได้เยอะขึ้นนะ เพื่อความรักของพ่อ ความรักของลูก พวกเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันสักที ทราบมาว่าทางศูนย์ใหญ่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะ สถานที่เขาอยู่ที่นั่น หวังเหลือเกินในใจลึกๆ ว่าเขาได้อนุญาตให้คุณพ่อเข้าไปเยี่ยมน้องแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกเราก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง บางทีคุณพ่ออาจจะเดินทางไปทำงานก็ได้ แต่ว่ามันก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความหวัง เธอว่าไหม นั่นนะสินะ คุณพ่อก็ยังเปิดเผยอะไรตรงๆออกมาไม่ได้ ตอนนี้พวกเราต้องมาให้กำลังใจคุณพ่อกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าคุณพ่อจะทำกิจการงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรือง พวกเราชาวแฟนคลับ ก็รอดูความสำเร็จของคุณพ่อและความสำเร็จในการนำน้องกลับมาอุปถัมภ์ต่อนะคะ สู้ๆค่ะคุณพ่อ แล้วอย่างที่สองก็คือคุณพ่อได้ลงคลิปแกะกล่องของขวัญของฝากจากแฟนคลับที่ส่งมายังน้องใบบัวและใบบุญจ้า เห็นได้เลยว่าคนทั่วโลกรักน้องใบบัวและใบบุญแค่ไหนนะคะ ใจคุณพ่อมีแต่ให้ ใจแฟนคลับมีแต่ให้ เพราะความเมตตาสงสารในน้องทั้งสองใบนะคะ อยากจะให้น้องได้อยู่ดีกินดี มีค่าน้ำค่านมที่เพียงพอ เพราะคุณพ่อเองก็เป็นแค่ทหารยศน้อย รายได้ก็ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับจึงเมตตาเอ็นดูที่จะช่วยเหลือน้องทั้งสองใบมายังทางคุณพ่อนะคะ ใช่แล้วค่ะ แฟนคลับทั่วโลกก็ได้รู้ได้เห็นว่าคุณพ่อเป็นคนที่มีความเมตตาปราณี โอบอ้อมต่อน้องทั้งสองถึงเพียงไหนนะคะ พวกเราจึงได้เป็นแรงใจแรงเชียร์อยากจะให้น้องๆลูกๆได้กลับมาสู่อ้อมกอดของคุณพ่อที่มีแต่ความรักความให้ แก่น้องๆค่ะ เราคิดว่าตอนนี้ ทุกๆฝ่ายทุกๆทางทุกหน่วยงานก็คงได้เห็นเป็นประจักษ์แล้วนะคะ ว่าแฟนคลับและคุณพ่อมีความรักให้แก่น้องๆทั้งสองถึงเพียงไหน ใช่แล้วค่ะ แฟนคลับอย่างพวกเราก็จะรออย่างมีความหวังต่อไปนะคะ อีกไม่นานเกินรอแล้ว วันนี้ก็วันที่ 9 เข้าไปแล้วนะคะ อีกแค่ 6 วันแค่นั้น เรามาร่วมกันนะคะ ร่วมรุ้นช่วยกัน แล้วมารอรับฟังข่าวดีไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องการลงรายชื่อ เราก็ยังประชาสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ควรจะมีแผนสำรองค่ะ การลงรายชื่อก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องจะปักหมุดไว้ที่ช่องคอมเมนต์แรก ท่านผู้ใดมีจิตเมตตา อยากจะช่วยพาน้องกลับบ้าน ก็สามารถทำตามวิดีโอสาธิตในช่องคอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ ขอบคุณแทนน้องๆ2ใบด้วยค่ะ ดูจากข้อมูลข่าวสารการเคลื่อนไหวจากทุกๆทางแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าพวกเรามีความหวังที่จะได้น้องกลับคืนสู่อ้อมกอดคุณพ่อมากๆเลยค่ะ สำหรับใจเราเรามีเซนส์ว่าพวกเราจะต้องได้รับน้องกลับคืนมาสู่อ้อมกอดคุณพ่ออย่างแน่นอนค่ะ ช่วยกันติดตามกันต่อไปนะคะ แฟนคลับ อย่าทอดทิ้งน้อง พวกเราจะต้องเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้คุณพ่อได้ต่อสู้ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามข่าวสารของน้องสองใบในทุกๆวัน เรามาร่วมนับวันถอยหลังรับน้องไปด้วยกันค่ะ ร่วมลงรายชื่อได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อแผนสำรองนะคะ โปรดกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารค่ะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ เป็นอีกหนึ่งเพลงโปรดของคุณพ่อโตนะคะ เราก็ ร่วมกันรอไปพร้อมๆกับคุณพ่อค่ะ ความหวังเรายังคงมีอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอให้ทุกคนอย่าสิ้นหวังนะคะ รวมพลังกันไว้ แล้วไว้รอพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ